สีทาตู้ลำโพงนะครับ ที่ทางร้านใช้นะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มใช้แบบนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งขวดหนึ่งลิตรนะครับ ราคา ร้อยกว่าบาทเองนะครับ ทีนี้ เวลาใช้เราก็ผสมกับนี่ครับ ทินเนอร์ ง่ายๆเลยแล้วก็ กระป๋องผสมสีนะครับ ทีนี้ ลูกกลิ้ง นี่ตัวตู้นะครับ ลูกกลิ้งที่ใช้ก็จะมี เป็นแบบแปรงขนแกะนะครับ แล้วก็เป็นฟองน้ำนะครับ ทีเนี้ยสองตัวนี้ ตัวสีนะครับ ที่เรากลิ้งออกมาเนี่ย ถ้าเป็นฟองน้ำอ่ะสีจะเรียบนะครับ ทีนี้ เราอยากได้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอ่าอยากได้เป็นสีระเบิดนะครับ ออกแนวแบบ เป็นขรุขระขรุขระอย่างนี้ครับ เราก็ใช้แปรงตัวขนแกะเนี่ยนี่นะครับ แล้วก็ จุ่มสีนะครับ แล้วก็ทาทั้งตู้ได้เลยนะครับ สีแห้งไวมากครับ ราคา ก็ไม่แพงนะครับ ตอนนี้ผมทา ทาที่ตัวตู้ตัวนี้ไว้นะครับ